ย่ำบ่ขับรถดีๆนะย่ำบ่พอรถตั้งหน้าฮั่น
ก็ขับดีแล้วแล้วนะหันแล้วนะรถก็หันอยู่คนก็หันอยู่หันแล้วก็ขับดีแล้วแล้วนะ
รถจะจนแล้วน่ะ
ก็จนที่ไหนนะถ้าจนก็จนไปแล้วกะ
มีเมียขับรถประมาทต้องทำใจ แต่ถ้าอยากได้ความปลอดภัยต้องขับ MU-X
เด็กเดิงกลางคืนออกกับบ้าน
ต้องมาอู้
บ่ต้องปากเปิ่นบอกเปิ่นสอนอยู่เนี่ย
หากโดนเมียด่าขณะขับรถไม่ต้องกังวลใจ เพราะเรามีระบบความปลอดภัย แจ้งเตือนก่อนกันชนด้านหน้า
มันเป็นไผเนี่ยถอยรถก็ถอยไม่ได้ครับพอแล้วปิดใต้เหียตัวลงไปโบกแล้ว
โอ้ยไปจะลงไปจะไหนพอนี่เจ็บก็เจ็บเนี่ย ลงไปได้ยัง
แล้วจะแย่จะไดเนี่ย
เมื่อคืนกลับดึกไปหน่อย เลยโดนเมียจัดหนัก แต่ไม่เป็นไร เรามีระบบแจ้งเตือนขณะถอยจอด โดยไม่ต้องลงรถไปโบกให้เมื่อย ถ้าไม่อยากสุขิตอย่าคิดสู้เมีย แต่ถ้าอยากได้เงินเหลือไว้พอเพีย ต้องซื้อ MU-X ประหยัดน้ำมันเกิน เงินเหลือเยอะอาย